คำอำลาอาลัย เป๊ก สัณณ์ชัย กีต้าร์ ศิริพิชญ์ ถึงน้องรัก อ๋อม อรรคพันธ์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ต้นสังกัดได้ออกมาประกาศว่า อ๋อม อรรคพันธ์ได้จากไปแล้ว ได้สร้างความเสียใจให้กับเพื่อนๆและแฟนๆละครเป็นอย่างมากสองคนที่เสียใจมากๆก็คือ พี่ชายคนสนิทอย่างเป๊ก สัณณ์ชัย และกีต้าร์ ศิริพิชญ์ที่สนิทสนมนับว่าเป็นพี่ชายพี่สาวที่อ๋อม อรรคพันธ์เคารพรักมากที่สุด โดยเป๊ก สัณณ์ชัยได้โพสต์ข้อความว่า เรามีความสนุกสนาน ความทรงจำที่ดีด้วยกันเยอะเลยนะ อ๋อมอดทนและเหนื่อยมามากแล้ว หลับให้สบาย เดินทางไกลปลอดภัย แล้ววันหนึ่งเจอกันใหม่ทางด้านกีตาร์ ศิริพิชญ์ก็บอกถึงน้องชายสุดที่รักที่จากไปว่า ไม่รู้จะพิมพ์ยังไง มันแย่ไปหมด เรายังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย ยังนัดกันไปอีกตั้งหลายที่ ในชีวิตนี้ทุกคนจะชอบบอกว่า แกเป็นลูกชายฉันรักมากที่สุด ห่วงที่สุด รักที่สุด ขอบคุณนะที่สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้ทุกคนอ๋อมบอกพี่ว่าภูมิใจมากที่สอนเติมเต็มขี่จักรยานเป็นครั้งแรก พาหลานๆไปเที่ยวไปทานข้าว เล่นกับหลานตั้งแต่เด็กๆ หายเหนื่อยแล้วนะ อาอ๋อมจะอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไป รักที่สุดเลย โดยมีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์อาลัยพระเอกชื่อดังกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ